สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ ตอนนี้สาวน้ำยืนมาฮอดมาถึงบ้านนาบอนตำบลนาบอนอำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์แล้วนะคะ ตามน้องอุ๋งอิ๋ง ตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาที่บ้านนาบอนนะคะ พี่น้องเพิ่นปูสาดคือทั้งอื่นว่ามามาเบิ่งค่ะ มาผู้สาวหลายเนาะบ้านนี่เนาะผู้สาวหลายได้ยินว่าผู้สาวเสียงดีได้ทั้งนี้ต้องมาตามหาผู้ที่เสียงดีเบิ่งหันไอ้ปลาค่อยใหญ่บ่บอก ว่าพ่อน้องผู้หนึงเสียงดีว่าซั่นจักสิเป็นผู้ใดใส่เสื้อสีขาวเด้อเพิ่นว่า ใส่เสื้อสีขาว <laughs> สีขาวสนั่นเลยเฮาสิถามผู้ใดล่ะจังสิฮู้ว่าเป็นผู้ว่าสิเป็นผู้เสียงดี อ่า เดี๋ยวนะหาไมค์ก่อน <laughs> หาไมค์ก่อน สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าน้องหยังน้อจ้า
ชื่อพี่ค่ะ
ซื้อพี่เนาะจ้าจังใดมาคือท่าแป้งแต่งตัวคักแท้มื้อนี้นั่นงานบุญบ้าน
ค่ะ ค่ะ บุญบ้านค่ะ
อืมม่วนหลาย
ม่วนอยู่ค่ะ
จ้า บ่แม่นม่วนตะเว้นล่ะบัดตานี้กลางคืนนี่สิได้ม่วนต่อบ่
ม่วนคือเก่าค่ะ ก็คือได้สิม่วนคักค่ะ
บ่แม่นหลับตัว
บ่ค่ะ
<laughs> บ่หลับเนาะจ้า
ค่ะ
จ้าเอาม่วนซื่นกันมื้อแลงเนาะจ้าจ้าได้ยินว่ามีมีน้องเสียงดีอยู่บ้านนี่
ค่ะ ค่ะ พาหมู่มา อั่น
โอ้จะจะพาว่าออดิชั่น
สมัครค่ะ แม่นค่ะ พาหมู่มาออดิชัน
อ๋อ เสื้อสีขาว โอ้ต้องผู้นี้แน่ๆเลยหวัดดีจ้าหวัดดีจ้ายับมายับมากล่องจ้าจ้าเอานั่งนั่งหรือยืนนั่งอี
แม่น
สาธุเด้
หยังนั่นซื้อหยังนั่นอีหยังนั่น
ห้ามยาย
สาดหนู
ยายถือหยิกกีนะจ้าหนูอะ
โทษ โทษ โทษเด้ออันให้แม่ว่างนี่เอาใส่เบิง
ค่ะ มันบ่ตรงปกปานใดดอกค่ะ
ใส่เบิง โอ้ใส่ใส่เอารูปเจ้าของติดไว้น้ำเลย
มันบ่ตรงปกดอกค่ะ
โอ้ บ่ตรงปกปานใดบ่
อันในรูปแต่งหลายโพด
บ่แล้วก็งามอยู่ซื้อหยังคะลูกซื้อหยัง
ซื้อฟูกี้ค่ะ
ซื้อฟุกกี้
น้องฟูกี้ค่ะ
มื้อนี้จะมาออดิชั่นน้ำบ่
หนูหนูว่าสิมาออดิชั่นอยู่ค่ะ
โอ้มื้อนี้จะมาออดิชั่นเดี๋ยวแม่ต้องฟังก่อนสิคือคือบ่
ค่ะ
จ้ามื้อนี้จะมาออดิชั่นปกติฮ้องเพลงอยู่ไสบ่ลูก
หนูหนูเคยไปนำหมอลำเกตสยามค่ะ
อ๋อเคยไปกับหมอลำจ้าจ้าเรามื้อนี้ถ้ามาออดิชั่นนี่จะฮ้องเพลงหยังเพิ่นให้ฮ้องเพลงช้าเพลงหนึ่งเพลงเร็วเพลงหนึ่ง
ค่ะ ด้วยโจ๊กแบบเท่ๆกับเสียงจากสาวลาวค่ะ
อ๋อบ่บ่เอาถ้าว่าซั่นเดี๋ยวแม่ขอฟังก่อนนะ
เอาเพลงอย่างก่อนค่ะเพลง
เอาจบแบบเท่ๆก่อนก็ได้อ่าเอาหันมาทางนี้หันมาทางนี้จ้า
โง่ในสายตาเธอก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจหูเบิดว่าเจ้ามีภัยแกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้าลาเฮ็ดดีน้ำสุยางส่วนน้ำสุยางยังมีน้ำตาอย่าหาทำแบบนี้เด้อล่ะแพงปานด้วยตาอายยังนอกใจ
อ่า
มือเจ้าสิไปก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะได้ข้าวคาดองกองสูงเสียดฟ้าคนที่น่าลากลายเป็นตัวเฮา เมื่อเจ้าไปให้ดี แม่นเจ็บซ้ำได้ การใจทนเอาเจ้าแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ
อ่าเอาสาวนี่ก่อนลูกเออจะมาออดิชั่นลูกจะมาออดิชั่น
สวัสดีค่ะ โอ้ย
อ่านี่นี่นี่เอาแนะนำตัวก่อนแก๊งปลาลูกคอกแนะนำตัวก่อนลูกแนะนำตัวกับกับแม่ก่อน
โอ้ยมือแรงว่าจีว่าออดิชั่นอยู่
สวัสดีค่ะ น้องเอิญแก๊งปลาลูกคองนะคะ สวัสดีค่ะ
จ้า
น้องเบียร์เพชรบ้านแพงนะคะ
จ้าน้องเอิญกับน้องเบียร์แก๊งปลาลูกคอกอันมาหอดกับมาอยู่แก๊งปลาลูกคอกน้ำกันว่าซั่น
จ้า เพิ่งมาอยู่แล้วเดี๋ยวนี้จ้า
ฮะสิรับเลยบ่สิรับเลยบ่
หนามารับบ่เป็นยังแต่ว่าแก๊งปลาลูกคอกรับแล้ว
แก๊งปลาลูกคอกสิรับเลยว่าซั่นต้องมือแรงอ่าต้องมือแรงให้น้องให้ให้น้องออดิชั่นซื้อหยังก็ล่ะลูกซื้อหยังก็
ซื้อฟุกี้ค่ะ
ฟุกกี้น้องฟุกกี้อ่าโอ้ยรถมารถมาลูก
โหลดขั้นบักไงเลยบัดนี้
ถอยถอย
ก็เห็นหน่อยรถบางไง
<laughs> พี่พี่อายุรักกี่ค่ะ
เดี๋ยว มาลูกลบรถก่อนลูกมามือแรงสิได้อยู่แก๊งปลาลูกคอกนำกันบ่เนี่ยทารุ่นเบิ่งเนาะน้องฟุกกี้จะฟุกไหมอีกคนหนึ่งแก๊งปลาลูกคอกเอาแนะนำตัวเนี่ยลูกจ้ะ
เออ สิบเก้าสิบแปดสี่สิบเก้าค่ะ
จ้ะ
เขาไปไกลเลย ไกลแท้เห็นหน้าอยู่
แนะนำอยู่นี่ก็ได้ลูกอยู่นี่ก็ได้เออจ้าจ้าเอาแนะนำตัวเนี่ยเนี่ยรถกระทำน้ำเฮาแต่ละ
อนุญาตแนะนำตัวเด้อ
น้องฟิล์มเพชรบ้านแพงครับผม
ครับผมน้องพิมพ์เนาะจ้า
ให้ถือเอาไม่เลยบ่ครับ
จ้าบ่เป็นหยังค่ะลุงแมวถือให้ก็ได้จ้าอันนี้ศิลปินแก๊งปลาลูกคอกวะเนี่ยเนี่ย
แกงปลาลูกคอรับประจาแต่ว่าหัวหน้านี่บ่ฮู้
ไม่ได้ฟังเสียงอยู่ไหมครับ
เอาแต่ว่าสันเร็วเบิ่งจักเพลงเพลงหยังกอบเบิ่งค่ะ
เสียจากสาวลาว
ใช่จากเราอ่ะ
เสียงจากสาวลาวว่าสันเอาเอาเตรียมเต้นเด้อแก๊งปลาลูกคอกเตรียมเต้นเด้อ
ลองลอง
เอาเตรียมเต้นเด้ออย่าก่อน
ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากไอ้และฟังไทยถึงสาวผ่านมากับเรือหางยาวทั้งจดหมายและกินใจสาวลาวคิดฮอดแต่เจ้าและผู้บ่าวฟังไทย
ฟ้อนแม่ฟ้อนแม่ฟ้อนแม่
งานไหว้พระธาตุพนมอายไม้ยืนชมและสาวลาวอิ่มใจ จากเมื่อนั้นละคิดฮอดบ่าวไว้ได้แต่ฝันคิดฮอดบ่าวไทยยานเดยานใจอายสิลืมสาวแล้
เอาตบมือแม่ล่ะ อ่าจ้ะแก๊งปลาลูกคอกไว้จังไหนคะ
ว
รับค่ะแต่หัวหน้าแต่หัวหน้าจ้ารับนะจ้าแต่ว่าหัวหน้านี่พันหูจ้า
อ้าวมือแรกพิสูจน์กัน
ต้องหารุ่นค่ะ
เออมือแรกพิสูจน์กันเฮาว่าเฮาที่หนึ่งแล้วอาจสิมีที่หนึ่งกลัวเฮาก็ได้เพราะฉะนั้นมือแรกจังไปออดิชั่นนะลูกเนาะ
ค่ะ
จ้าจ้าเอาขอบคุณ
สู้ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ฟุกกี้มากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
แก๊งปลาลูกคอกไปใส่มาลูก
ถ่ายรูปปะ
เป็นแต่ได้อยู่น้ำกันเด้พี่น้อง
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูป เอ้าพี่ถือไหนบอพี่ถือถ่ายเลยบอ
จ้า มามามาให้แม่ถือให้จะถ่ายน้ำกันเป็นบ่อ๋อถ่ายน้ำกันเอากล้องหน้าบ่ลูกเอากล้องหน้าบ่
แม่ค่ะมาถ่ายรูป เอากล้องหลังก็ได้ค่ะ
เออเอากล้องหลัง เอากล้องหลังก็ได้ว่าสันนะ โอ้เนาะแก๊งปลาลูกคอกรับแล้วเด้อว่าสัน
<laughs>
ส่วนหัวหน้าวงศิลปบ่นี่อีกเรื่องหนึ่ง
แม่นจ้า
อันอันนี้เป็น
จังหวะน้ำพ่อโจเนาะอ่าลูกอ่าอ่าอ่าแกงปลาลูกคอกจ้าขอบคุณค่ะลูกจ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อัน
ไป
ลบเบิดลบเบิด
ว่าสั่นเอามื้อแรงจังพ่อกันจังรุ่นกันแกงปลาลูกคอกกินข้าวหรือยังลูก
จะได้ต้อง
กินแล้วจ้า
กินแล้วจะไปแต่งตัวจ้าพักผ่อน
กินแล้ว แล้วแต่ แล้วแต่จะรุดเขาลังหานจ้าบัดนี้
ดูดเขาแรงงานแต่งตัวนะลูกเนาะจ้าอ้าวขอบคุณค่ะไปปลาลูกคอกเตรียมตัว
ขอบคุณค่ะ
จ้าพักผ่อนจ้า
ขออนุญาตพาน้องไปดุดขอลังหานนะคะ เพื่อนอัน
จ้าสวัสดีค่ะจ้าจ้าค่ะคนนี้คนนี้ห้องได้วะคะ
อันน้องบ่ได้โทรเพิ่น ถ้าเพื่อนสาวมา
อัน พอพอเพื่อนสาวเอามาสองคนบ่จ้า
พาเพื่อนมา
แม่นถ้าเพื่อนสาวมา
จ้าจ้า
อันอยู่ พลัดที่คนหนึ่งผู้จัดการเด้อเนาะ
อันถ้าแม่นรับนี่มีผู้จัดการเรียบร้อย
ไปเฮียมาเบิ่งแต่ง
น้องลองรถแห่บอก
โอ้ยพี่น้องเลย จำแนงผู้จัดการ
ตำแหน่งอัน ปูศาสตร์ให้อัน ค่ะปูศาสตร์หน้าเวทีค่ะ มาสมัครตำแหน่งปูศาสตร์หน้าเวทีให้อัน
จ้า
นั่งที่ว่าสมัครก่อนบ่
ผู้ชม
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพามาอยู่แก๊งปลาลูกคอกหอบหอบสอบปุ๋ยมาหลังห่าน ของอุ้งอิงหอบฟันมาหลังห่านนั่นหรอกหอบสอบหอบ
แม่นวะ
ไม่ไปข้างทางเลยวะ
เอาสอบปุ๋ย
อันนี้
มานั่งคุยหลังห่าน
อันนี้
ว่าลูกลูกกันจะแม่น
หอบสอบเข่าแม่
อันตั้งที่หอบสอบเข่ามานำยันพวกพี่เข่ากิน
หอบสอบเขา ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพาไปกินก๋วยเตี๋ยว
เออไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะ
เจอกันมื้อแลงค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะโชคดีสู้ๆจ้าโชคดีจ้าลูกจ้าไป พักผ่อนเตรียมตัวแต่งหน้าได้ตอนนี้ทางเวทีเครื่องเสียงกำลังเสร็จเครื่องเสียงอยู่นะคะ อ่าพี่น้องเฮาเริ่มเข้ามาเริ่มเข้ามาในบริเวณบริเวณหน้าห้านแล้วค่ะพี่น้องคะนั่งจับจองพื้นที่ นั่งกินข้าวกินน้ำทาแล้วนะคะเครื่องเสียงเวที เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะพี่น้องคะ ม่วนซื่นมื้อแลงนี่เป็นงานเป็นงานบุญเป็นงานบุญนะคะเพิ่นมีติดดอกไม้แล้วแต่จิตศรัทธานะคะ ทำบุญนำกันเพิ่นว่าสาวน้ำยืนก็ทำบุญกับเพิ่นไปแล้วนะคะเบิ่งหันนี่ มาไกลค่ะพี่น้องมื้อคืนนี้อยู่บุญทริก อุบลราชธานี มื้อนี้ มาฮอดกาฬสินธุ์ไกลเติบ <laughs> ไกลเติบว่าซั่นเนาะ ไปยับไปวุ่นวุ่นคุณยายกำลังปูสาดพุ่นไปเบิ่งมือกล้องไปเบิ่งค่ะ ไปเบิ่ง จับจองนั่ง หลายแล้วนะคะพี่น้อง วัดก็กว้างดีอยู่ค่ะมื้อนี้ อ่ะ ใส่เบิ่งใส่เบิ่งนี่คุณแม่คุณยายเนี่ย มาแต่ใส่กันเนี่ยนี่เนี่ยเนี่ยคุณแม่คุณยายนี่นะเนี่ยเจอรุ่นนี้ต้องคุยนำสวัสดีค่ะแม่ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
จ้า
สวัสดีจ้าจ้าอันมาแต่ใส่แม่
อยู่บ้านนี่ละ
อยู่บ้านนี่เนาะสวัสดีค่ะคุณยายจ้า อยู่บ้านนี่บ่ค่ะยาย
จ้ามาปูสาดไว้แต่เว้นพุ่น
อ๋อ โอ้ปูสาดไว้ตะเวน
จ้า
อ๋อจากมื้อนี้ก็เต็มที่สอดแจ้งอยู่บ่กาว่าแม่
จ้า เป็นหมอลำเป็นบ่
อันบ่ค่ะเป็นทีมงานถ่ายคลิปค่ะแม่
จ้า
จ้าอันสิอยู่สอดแจ้งอยู่บ่ยาย
อยู่สอดแจ้ง
ไม่ขันมวนแม่บ่เมื่อเลย
ค่ะถ้ามวนแม่บ่เมื่อเด้อว่าซั่น
แม่บ่เมื่อ
เออ
จ้า เอฟ ซี เอฟ ซี สาวน้อย จ้า
จ้า
อันจักปีละค่ะยาย
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกปีแล้วนะคะ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งบ่เหรอ
มาก
แม่นบ่มากบ่
มา
มากลูกสาวหลานสาวอุ๋งอิ๋งเป็นงานบุญเนาะแม่เนาะเป็นเป็นงานบุญหยังคะแม่เป็นงานบุญหยัง
ธรรมชาติ
ประเพณีบุญเดือนสี่
บุญเดือนสี่
ประเพณี
อ๋อ
ทุกปีจัดทุกปี
อ๋อจ้าจ้าจ้าเพิ่นก็มีกิจกรรมยามกลางเว้นกลางคืนกับมวน
บ้านนี่สอบเอาตั้งแต่คณะใหญ่ๆปีปฐมบันเทิงปีกายนี่ปฐมบันเทิงก็ใหญ่คือกัน
แม่นบ่แม่ จ้างสู้ปี อ๋อ จ้างสู้ปี
จ้า
อ๋อมักมวนว่าซั่นเถอะเนาะ
มากมวนบ้าน
มังโควิด
อืมหยุดแต่ช่วงโควิด
รู้แต่ช่วงโควิด
จ้า มื้อนี้คือสิม่วนคักเนาะถ้าว่าซั่นแม่เนาะ
เต็มที่เลยเอาเต็มที่โลดมือ
เต็มที่เลย
เงินหลายปานใดก็บ่ว่ากัน
ออกเงินกันบ่คะนี่
ออกเบิดบ้าน
ออกเป็นครอบครัวบ่คะหรือจังใดครอบครัวละเท่าใดคะแม่
ครอบครัวครอบครัว
ร้อยก็มี
ครอบครัวละห้าร้อยสามร้อย อ๋อจ้าจ้าครอบครัวใหญ่กับแพงแน่จังสิบ่จ้าจ้าจ้าเอา
มวนเด้ออีหล่า
จ้าขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณกันป้าด เอฟ ซี สาวหน่อยพี่น้องเดวิตารุ่นนี่เด้สวัสดีค่ะแม่แม่สวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
จ้า
สวัสดีจ้าจ้าจ้า
จ้า
อันเป็นแม่อย่างน้อจ้าแม่ซื้อหยังคะ
ฮะ
แม่ซื้อหยัง
โอ้ ยสู้กับขี่ได้ไล่คือสิให้บอกว่าหัน
โอ้ยกะลูกหลานมาหากะให้ถามซื้อเนี่ย
แม่ซอ
แม่ชอเนาะจ้าอยู่บ้านไหนแม่
จ้า นี่นะ
อยู่บ้านหน้าบอนนี่
จ้า
จ้า อาอายุเท่าใดแล้วแม่จักปีแล้วแม่
เจ็ดสิบเก้าโอ้
เจ๊
เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าปีนี่ละ
เจ็ดสิบเก้าปีแล้วโอ้จ้า
จ้า เขาก็เห็นนี่
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เขาก็สิเห็นนี่
ว่าว่าอ้าวโอ้เทื่อแรกเนาะเออเอาจ้าจ้าเอามวนมวนเด้อแม่เด้อมวนมวนกันเด้อจ้าจ้าสวัสดีจ้าจ้าสวัสดีค่ะยายสวัสดีจ้ามาตาบ้านใดค่ะยาย
ครั้งแรก จ้า อยู่ในบ้านนี่แหละ
อ๋ออยู่บ้านน้าบอนนี่เนาะ
ก่อน
จ้าคุณยายหยังคะ
ยายอำนวย
คุณยายอำนวยมากับหลานน้อย
หลานน้อย
จ้าบักหลาจักปีละลูก เจ็ดป่ะลูก อ่าชื่อหยังครับนี่ออกกันอ๋อน้องออกกันเนาะจ้า อายุเท่าไหร่ละคะยาย
เจ็ดสิบ เจ็ดเลยล่ะ
เจ็ดสิบเจ็ดแล้วจ้าเป็นจังใดคุณยายเคยเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาก่อนอยู่บ่
บ่ได้เบิ่งจักเที่ย
บ่ทันได้เบิ่งจักเทื่อ
ยายบ่ จักเที่ย
อ๋อจ้ะเป็นเทื่อแรกที่ได้บ้านเฮาจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพง
มาตั้งแต่เป็นเวน
จ้ะมาตั้งแต่ตอนใดเว้นเว้น
มาตั้งแต่หกห้าโมง
ห้าโมงแลง
แรก มานั่งมาจ่องไว้จนรถมันถอยจะถอยคัน
โอ้รถถอยจักเทื่อใดเทื่อแล้ว
จอดไป
ยับยับหลายเทื่อแล้ว
ไปยับมายับไป
อ๋อจ้ะ
หักว่าเอาสารนี้หรอวะ
จ้าจ้ายายว่า
มา มาเฮาเฮ็ดข้าวต้มห่อข้าวต้มมันก่อนบุญเขานั่นเขาได้สายให้เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่ง
โอ้เขาใช้ให้เบิ่งมากอยู่บ่ล่ะเบิ่งแล้ว
เบิ่งแล้วก็มัก
เบิ่งแล้วก็มากเลย
จังว่ามา
<laughs> จ้าจ้าเอามวนมวนสอดแจกเนาะยายเนาะจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าจ้า